เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันนางดอมภัยมนสุขนะคะ ปีนี้ได้รับหน้าที่ให้ไปซื้อข้าวเข้าเตาที่โรงอบโพเจริญค่ะ ปีนี้นะคะมีโควต้างบประมาณในการซื้อข้าวอยู่ที่ เจ็ด ล้านบาท เราก็จะแบ่งเป็นการซื้อข้าวหลักๆ ของเราก็คือมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ปีนี้ซื้อได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน เป็นจำนวนเงิน ห้าล้านสี่แสนบาท แล้วก็มะลิแดงที่ซื้อได้ก็อยู่ที่ สี่สิบ ตัน เป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท มะลิแดงของเราเนี่ยเราจะซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ แล้วต่อไปที่เก็บได้อีกตัวหนึ่งก็คือมะลิกอขอ สี่สิบสาม จำนวน สามสิบ ตัน ข้าวเหนียว ยี่สิบ ตัน รวมจำนวนเงินที่เราซื้อไปก็คือ หกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วชาวนาที่นำข้าวมาจำหน่ายให้เราก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือเกษตรกรบ้านม่วง เกษตรกรบ้านม่วงเนี่ยอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ราย แต่ปีนี้นำข้าวมาขายได้ เก้า รายค่ะ เนื่องจากว่าเรากำหนดว่าเราจะซื้อข้าวที่ เจ็ด ล้านบาท ฉะนั้นงบประมาณในการซื้อข้าวมันก็จะลดลง เรามีเกษตรกรหลายราย เราต้องแบ่งแบ่งโควต้าให้แต่ละกลุ่มเพื่อไปจัดสรรกันเองค่ะ อย่างเกษตรกรบ้านม่วงเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ตันค่ะ แล้วก็จะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็คือเกษตรกรบ้านเม็กน้อย หมู่ที่ สิบหก ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนสมาชิก สิบสอง รายค่ะ ปีนี้ก็คือเอามาขายได้ทั้ง สิบสอง ราย เพราะว่าพื้นนาเขาน้อย แล้วก็จำนวนข้าวน้อย ปีนี้ได้โควต้าไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน ส่วนบ้านกุดข้าวปุ้นนะคะ จังหวัดอุบลเป็นเกษตรกรที่เหนียวแน่นมากเลย คุณตามีอายุมากแล้ว แต่ว่ายังมีใจที่จะทำข้าวขายให้เราอยู่ ปีนี้มาขายข้าวได้ไม่ทันค่ะ ได้แค่ หก ตันเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเกษตรกรที่เป็นกลุ่มก้อนข้าวแดงมะลิของเราก็คือบ้านอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มเครือญาติกันนะคะ มีเกษตรกรทั้งหมด แปด รายนำข้าวแดงมาขายให้เราปีนี้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตันค่ะ จำนวนข้าวที่มีผู้บริจาคก็จะมีญาติธรรมนะคะ ทั้งหมด ห้า รายที่นำข้าวมาบริจาคให้เรา รายชื่อก็จะเป็นญาติธรรมเก่าแก่ มีคุณย่าเรืองบริจาคข้าวญี่ปุ่น มีพ่อเล็กจากบุรีรัมย์นะคะ บริจาคข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็พ่อกลางเมืองจังหวัดอุบลก็บริจาคข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มีดอกเตอร์ชิตวันนะคะ บริจาคข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมสยาม ข้าวเหนียว แล้วก็สหกรณ์ภูมิรักษ์นะคะ รายชื่อผู้บริจาคมีจำนวน ห้า รายก็ประมาณ สิบสอง ตันค่ะ